ก็เลย
ข่าวเลยละกัน
ไปเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นกับพี่เมย์
ที่ขายขายเสื้อก็คือรายได้ทั้งหมดเราก็จะนำไปช่วย
มาตกลงยังไงคะนี่แบบข่าวกับรุ่นใหญ่เลย
ครับผม
พี่เมย์พี่เมย์น่าจะเป็นพี่น้องกันครับ
นำเงินไปซื้อของอะไรเงี้ยที่ขาด
ใช่
แล้ววันนั้นมันทำไมถึงมีภาพไปเดินด้วยกันไปสนิทกันตอนไหนคน
ให้กับพี่ๆน้องๆใช่ครับใช่ไหมครับผมครับผม
อ๋อ
จะงงอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนี้เดี๋ยวเรา
วันนั้นคือบังเอิญจะไปงานยาร์กแล้วพอดีว่าพี่เขาไปกับผู้จัดการเขา
มีอีกหนึ่งเพลงนะครับผม ครับฝากให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ยังไงก็ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับตอนนี้เรากำลัง
แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเพื่อนซีรู้จักกับสนิทกับเขาครับ ก็เลยเดินลงไปหา
เอ่อขายเสื้อนะครับผมซึ่งมีศิลปินเยอะแยะจากหลายค่ายเลยนะครับวันนี้มาช่วย
แล้วทำไมมีภาพแบบซบอะไรกันอย่างงี้ด้วยล่ะ
อาจจะเป็นเพราะเป็นพี่น้องถ่ายสนิทไม่ได้คิดอะไรฮะ
กันนะฮะก็มาช่วยกันซื้อเสื้อนะครับเสื้อนี่ก็เอ่อ
เขาบอกวันนั้นเมย์ไปตามเฝ้าด้วยจนเลิกงานแล้วค่อยไปกินข้าว
ถูกมากๆนะครับ
เท่าไหร่สองร้อยห้า
กันต่อ
อ๋อไม่เฝ้าไม่ได้
สิบบาท
ครับผม
เฝ้าครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ
เขาเฝ้าของเขาอยู่แล้ว
ยังไงก็ช่วยๆกันนะครับคนไทยต้องช่วยกันครับ
อืมส่วนตัวสนิทกันมากน้อยแค่ไหน
สสนิทกันปกติครับ
อ่ะเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งแล้วกัน
เห็นพอเห็นภาพออกมาอย่างนี้ได้คุยกับเมย์บ้างหรือยังครับ
อ๋อ ก็คุยปกติอยู่แล้ว ก็แซวๆกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดพี่เมย์เขาบอกว่าเขาเปิดโอกาสเดี๋ยวว่าผู้ผู้หญิงก็อยากเออถ้าเข้ามาคุยคลิกกันก็คุยเราจะพัฒนาไหม
แต่อาจจะไม่ใช่ซีใช่ไหม
เออถ้าเราจะเดินหน้าไหมหรือไง
<laughs> จริงๆแล้วซีว่าคงความพี่น้องอย่างนี้ดีกว่า
ค่อนข้างมีข่าวกับสาวๆเยอะก็จะมองว่าเป็นสาวหล่อเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบเรื่องภาพลักษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
เออ
อันนี้มันน่าจะเป็นไปแล้วนะครับ <laughs> ก็คงแก้ไม่หายแต่ว่าก็นั่นแหละฮะ
เออ ค่ะ
ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้แล้วครับ
เดียวนานกับความเหงาใจ
เอออย่างนี้กลัวหนุ่มๆพี่เมย์เขาเข้าใจผิดป่ะฮะว่ามีรูปกับเมย์
เออซีว่าไม่นะคะเพราะว่าเพราะว่าเขาน่าจะรู้
วันเวลาผ่านไปก็
พี่พี่เมย์ได้พูดถึงอะไรเรื่องนี้เปล่า
ก็มีมีคุยก็บ้างเออเหมือนกับว่า
เมื่อหัวใจ
บ้างก็แบบเออเนี่ยพี่ถ้าเกิดว่าอะไรอย่างงี้นะ
ฉันเองก็ยังต้องการใครสัก
อะไรอย่างงี้
ส่วนตัวซีเรียสไหม
คน
ไม่ครับ
ที่คอย
ชิวๆเนาะ
ชิวๆเพราะว่าไม่ได้คิดอะไร
ดูแล และห่วงใย
ครับอย่างนี้เวลาจะไปกินข้าวใครต้องระวังตัวมากขึ้นไหมครับ
อาจจะมีนิดนึงครับ เพราะว่าเดินกับผู้หญิงเราก็โดนทุกคน
ครับ
ไปกินข้าวกับพี่เมย์อีกบ้างไหมคะ
เราจะมีนัดไหม
ไม่เคยครับมีแค่ครั้งเดียว
อ๋อครับ
ค่ะโอเคค่ะ